ว่าว่าไปเรียนที่แท้ไปรีอยู่ที่นัดผู้บ่าวไปนั่งกินหัวสุดใจอยู่ตามตรง ระหว่างใจเฝ้าเป็นไฟไล่ตาไอ้และโตนพ่อแม่นะทั้งบ้านเปิดหา ทรงลำบากทั้งกายทั้งใจว่าเพื่อนชมยงสาวเล่นมอกยิ้มโลกอย่ามัวนั่งเล่นอย่างเดียวจัดมาจัดมา หน้าตาดีไม่มีผัวคืนนี้ส่งเสียหน่อย ไปไปไป
ป๋าเมียมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โสดไหมผู้ชายนะ หรือเมียอยู่บ้านไอบ่ได้มาเนาะผู้บ่าวเมียเด้อบ่เอาเด้อ สินอกใจเมียโซเด้ออย่าหาทำไม่สิเป็นเวรกรรม คนสิเว้าเล่น ทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีภรรยาไปสู่ผัวเขามีอายสินำมาบ่เอาผัวไปไปไปเฝ้าสายตาฉันอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เอ่ย บ่าวเมียมาเลยบ่าวเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องละว่ามาเชิญอย่ามาคบสอนมาบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ย บ่าวไปป่าเมียมา ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องละว่ามาเชิญอย่ามาคบสอนมาบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ย บ่าวไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังอาสิ พี่จ๋าอย่าหาทำจังอาสิ หักอีหลีบ่มีคำว่าอย่ามาเมียมาก็ยินดีอย่าคงอา ใจแท้ แม่นบ่เนาะสิยาแทนบ่ละคำมาขอเอาไว้ อายใจให้คำมาตาม ป้าเมียมาเลยอายอย่ารอสาป้าป้าเมียมาโลดเด้อเด้ออายเอ้ย
ขอเสียงแม่ห้างนะครับผม ไปไปไป ปลื้มใจจังมาเจอไปห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั่นนาอายุอาวัยบ่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็ที่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมไม่เคยเข้าฟ้องก็ไปให้น้องก็ได้กัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้บริการ
จับจับลงมาจับพี่ใจอ่ะบอกได้กาดูบอกพันแม่ห้างละไฟหลักลางนำไปนำพันบัวพันไลเดแม่ห้างมหาเสน่ห์กะก่อสาวนักเรียนมอ
แม่ห้างอย่างเจ้ากับสาวๆนักเรียนมอ
โอ้น้องไอ้ที่สองเดินตั้งแต่เท้าไปห่างอ่ะคนงามคำแพ้เอ่ยเคยมีแฟนก็นำมาทำมาดาก็เกินแล้วนะเคยผ่อนนะเคยแปลวเฮ้ยเขาก็บอกว่าเราเป็นตะสังจับสายห่างใจไว้ก็บอกฟังเลยน้องเอ่ยไอ้วันเคยแม่ห่างอ่ะคนไทย สบายใจได้เพลงได้ไงไม่พูดไม่คุยว้าวที่สุดแม่โชว์ระพูกับผู้เลยเนาะเนื้อเย็นไม่เป็นแม่ห่างก็พอได้ห่างคือการทองสุขการอยู่ตรงมาพ่อก็มีดอกก็เลยนิยม
นิยมนิยมนะพี่แสนนิยม
อยากแลคือยากเราอยากจะเป็นผู้สร้างสมไม่หักเป็นสาวตาคงเป็นหนึ่งในหลักเซแล้วแกออกตาถึงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบอกมีบอกมีปัญหายังเลย
ไปไปกับเอ๋ยประวัติศาสตร์แม่ห้างดาวนี่ดามาดีดีเอเลยเดินส่งมางานนั่นเองก็สิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยดึงจอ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 ถึงจอถึงจอถึงจอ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  อีกรอบถึงจอ ถึงจอ ถึงจอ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  อาโดนไก่มาและคนกันน้ำสั่งมันบอกพังจับสางมันบอกผักจังเลยพอให้น้องดี อย่าพูดชีวิตกับแม่ข้าง กันแล้ว ด้านหลังยังไงด้านหลังยังไง ดักในทุกอย่างเราอยากจะเป็นผู้สร้างสมแม่หักไม่สาวตาคงเป็นหนึ่งในหลังใจแล้วแก้วตาถึงเวลาที่ผ่านมาบอกมีปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
เอวมาเอวมาข้าเอ่ยโอวาสาวแม่ห้างดามีดาวห่างปีดีเลเดอร์สมประการงานที่ก็สิ่งที่พี่ต้องการเพราะถึงจอถึงจอถึงจอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอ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 เอาจอจอเอาจอจอเอาจอเสื้อขาวจอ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 โอ้โห เอวดีมาก
อ่ะ
ขออีกทีได้ไหมขออีกทีเลยแบบเมื่อกี้เลย
กรี๊ดทุกเพลงเลยที่รัก เป็นแน่ยังกรี๊ดหลายเป็นแน่
พกเสียงมาหลายพกเสียงมาหลายขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง เอามาเอามาเอามา ถึงจอถึงจอโอ้โหถึงจอถึงจอจอเออ
โอ้โห
เออเป็นไงล่ะ
เอาเสยเอาเสยเอาเสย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 เอาเสยเอาเสยเอาละ ผู้ตั้งหนานี่ว่าเท่าไหร่เนี่ย
เออ
ผู้ตั้งหลังเสยถึงจังหวะเนี่ย ไม่รู้จะเสยบนหรือเสยล่างดิ
เออ
โอ้ยมาด้วยกันปะคะเนี่ย
มาด้วยกันไหมฮะ
มาด้วยกันปะคะ
ไม่ได้มาด้วยกัน
ไม่หรออุ้ยเต้นเข้าขากันมากเลยอ่ะ
เอ้ย
ที่รักไปเรียนมาจากไหนอะท่าเมื่อกี้อะ
มีเต้นลุกเต้นรับกันด้วยไหม
แล้วเมื่อกี้ไปเรียนมาจากไหนท่าเมื่อกี้อะ ไปท่า
เมื่อเมื่อกี้เลยเหรอ
ท่าใช้ประจำไหมอะ
ใช้ประจำป่ะ ไม่กล้าตอบ
เมื่อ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 
เขินเขิน
เมื่อ เมื่อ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  เอาไปวางตรงอื่นได้ไหมนักร้องใจคอไม่ค่อยดี ชอบไหมชอบไหมอย่างเงี้ยชอบไหมชอบไหมสเปคไหมสเปคเลยเหรอ
ชอบไหม ชอบไหม สเปค เฮ้ย
สเปคเลยเหรอ อ้าว เขินเขินเขินถ้าเขามาจีบนี่ชอบไหม
เฮ้ย
เบาๆถ้าสวยมันถึงใจแห้ง
เออ สุดๆอีกทีจะอีกทีอ่ะทุกคนพร้อมกันทุกคนพร้อมกันเตรียมตัวจัดมาจัดมาจัดมามา
อีกทีได้ไหมคะ
ถึงจอถึงจอถึงจอจอจอถึงจอถึงจอ จอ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 เอาจอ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  โยนไก่มาไล่คนแล้วก็ตามสางมันก็ปังจะสางมันก็ห่างจังไอ้พอไอ้น้องพี่ อย่าห่วงชีวิตกับแม่ห่าง สั่นแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะคะ เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยนะ รอเต้นเพลงอะไรไหมอ่ะ หนูอยากได้เหรอ
หนูอยากได้
อุ้ย เต้นเพลงนี้แล้วกลับเลยเปล่า ไม่นะ คือส่วนมากเนี่ยเวลาใครขอเพลงเราจะเอาไว้หลังๆเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมาฟังเพลงเดียวแล้วกลับเลย เพราะฉะนั้นเราต้องยื้อไว้จนถึงที่สุด เราเอาไปไว้ล่องหลังสุดเลย
เอาไปเพลงสุดท้ายเลย
จะได้กลับพร้อมกัน
เออ
อย่าเพิ่งกลับนะ
ขอเพลงอีกไหมนะ
ออกไม่ได้หรอกเราอ่ะ ฮะ ลองฟังเพลงเดียวเลยเหรอ เอา
เพลงอื่นไม่ขอบ้างเหรอ
เพลงอื่นไม่เต้นเลยเหรอ ไม่ให้ฟังเลยเหรอ
เพลงเราอะไรเงี้ย
อ่า
เพลงลำไยอะไรเงี้ยเพลงอะไร
อืม
มีสักเพลงไหม
เพลงหนูอยากได้ไงเมื่อกี้ขอมา ทางนี้รอเต้นเพลงอะไรไหมคะที่รัก อีหยังก็ เยอะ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 เอ๊ะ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 คือลองเยอะแถวว่ามันเมาแล้วบ่ ฮะเมาแล้วคือเยอะลงเยอะลงเยอะลง
เยอะเยอะ
ครับ วอนไปรุ่นอีกรอบเหรอ
อีกรอบหนึ่งเหรอลูก
เมื่อกี้มาไม่ทันเหรอที่รัก เอารอบเมื่อกี้ไม่มัน เอาตายห่าแล้ว
ฮะ อ้าว น้องบอกว่าน้องเมื่อกี้ไม่มันทำไงอ่ะ
รอบ รอบเมื่อกี้ไม่มันให้ร้องใหม่ แล้วแล้วคนร้องก็คนเดิมมันจะมันขึ้นไหมล่ะ
เออ
ฮะ ขอเพลงเจ็บตรงนี้เหรอ
เจ็บ ฮะ
เจ็บตรงนี้ร้องไปแล้วไงที่รัก
ร้องไปแล้ว
เอาอีกเหรอ
เฮ้ยทำไมขอเพลงซ้ำวะเนี่ย เพลงอื่นแบบคิดไม่ออกนะ
ขาที่รัก ฮะ
เมื่อไหร่ที่ฉันจะรอคุณ
เมื่อไหร่ที่ฉันรอคุณแล้วเมื่อไหร่คุณจะมา เอานี่ไง
เอ้า
นี่
อ๋อ
ที่รักเดี๋ยวมารอใครวันนี้มารอใคร
ชื่อเพลงเหรอพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงที่รักมารอใครวันนี้ นานเท่าไหร่ก็รอ อ๋อ
อ๋อเมื่อไหร่ฉันจะรอคุณแล้วเมื่อไหร่คุณจะมาอ๋อ
คือเป็นการ
พี่เขาเล่นครับ
อธิบายเนื้อเพลงแบบรอคุณมานานแล้วเมื่อไหร่คุณจะมาเออเพลงอะไร
เพลงอะไรวะ
ครับ ครับ
โอกาสไม่กล้าบอกผัว
ขอสาวบางโพเหรอ
เฮ้ย
ฮะ จากใครนะ เด็กยอดแหลมเหรอ
เฮ้ยจ้า
สาวบางโพเวอร์ชันใครอะที่รัก แล้วแต่หนูเหรอ
เอ้ย
ถามไปงั้นแหละเล่นได้เวอร์ชันเดียว สาวบางโพนะ จะไปเต้นตรงไหนอ่ะ
เออ
เดินไปไหนนี่ อ๋อ เอฟ ซี รอเพียบเลยเหรอมาใครอ่ะวันนี้
จะไปเต้น จะไปเต้นข้างเหรอ
ไหนไปเต้นตรงไหนตรงนี้เหรอ
โอ้พื้นที่เขา
นี่แก๊งนี้เราเต้นสาวบางโพหมดเลยเหรอคะเนี่ย โอ้โห
อ๋อข้างๆมีพื้นที่
อันนี้เป็นเสื้อแก๊งเหรอ เป็นเสื้อทีมนะ
เสื้อทีม
ทีมมีกี่คน
ครับ
สามโอ้ย
โอ้ย
สาวบางโพ ขอมา เราจะร้องดีไหมนะ
เออเอา
แต่เขาให้มาหนึ่งร้อยบาท
ดูสิแก
เราก็ร้องสักหน่อยดีกว่า
ฮะ ขอซอเทียง
กอดเสาเถียง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเพลงหยังก่อน
ขอซอเทียง
กอดเสาเถียง ข่อยกำลังสาวบางโพดจะมากอดเสาเถียงอยู่อย่างนี้ กอดเสาเถียงบอก อกหักดีแล้วนี่ ครับสวัสดีครับ เพลงเดียวบางอันเขาขอสาวบางโพดมาให้เขาให้ข่อยลอยหนึ่งเด้
ตามรอบนะ
ฮะ เส้นไหนก่อน
เซ็นก่อนว่า
นี่
โอ้มีการเซ็นด้วยไหมขอเพลง
คุณพี่คิดว่าหนูจะร้องเหรอ ก็เล่นมาสิ
<laughs> เอา
ฮ่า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 
เคยเห็นกอดเสาสามต้นบ้าง
สิไปยินดีอีหยังกำลังสิตายมึงหูบ
โอ้ปีก็กูอีก
่ บ่ได้สนมือสันวันดีไผสิมีแห้งกะสร้างพอบ่ไป ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสิหน้าบ้านปานกระดง กะหากสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดคงมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา น้ำตาตกลงโจกจากบอกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ
กูหลอกเพลงอย่างว่า
เขียดให้คักคักเบิดเราจักว่าจักให้ก็ยังบ่ไป ก็ยังบ่ตายไปจากใจ จากคือ โอ้ มาเมื่อยแทบเพื่อสิคิดหอดเห็นได้แต่ก่อเสาเทียแน่ไปก่อห้องเปียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าของคิดหอดเขาโอ้ยมันเจ็บเพราะปานสิใจขาดพัดไปกับสายลมซาเลี้ยวหลุดไปคือว่าที่เอาคือหน้าบ่ได้ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอ้ยใส่เสียงมาเด้อควันเอ้ย
โอ้ลองจบเลยว่ะ
คือลองไงวะ คือลองไงวะ ซ้ำตรงไหนบ้าง ไหนเราผู้ขอ
เอ้าโซโล่เปล่า
ซ้ำใสนี่ซ้ำใส
ซ้ำใส่
วัดตรงไหน
มันร้องย้ำตรงไหน
น้ำตาตกลงโจกจักบอกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจเขียดให้คักคักเบิดเราจักว่าจัก ให้ก็ยังบ่ตายก็ยังบ่ตายไปจากใจจากเธอ โอ้ มาเมื่อยแค่เพื่อสิคิดทอด นั่งไปกองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาว่าตายยังเห็นแต่ภาพเขาเขาคงเห็นหัวเราโอ้ยมันใจว่าไปสุดใจอะค่ะใจกับใจลูกมันซาลูกลูกไปคือว่าคือเอาว่าคือเอา ให้เขาเขาปักสมัครจนน้ำตาไหลห้องเพื่อเสียงว่าเด้อควันเด้อ ขอบคุณค่ะ
จนจบเนาะ
บุญแมนจะเล่นบุญแมนก็ดูปีด้วย มันเข้าจังหวะไม่ถือกับเมื่อกี้โอเคเนาะคนขอเนาะสาวบางโพสิลองไห้ได้ป่ะนี่หนึ่งร้อยบาทบ้างหันบ้างหนึ่งหันเนาะ
อาสมาพูดได้ป่ะเนี่ย เอา
คุณพรี คุณพรีอย่าเฝ้าสูบยาหนาเวทีได้ปะเพราะว่า นักห้องไอเหรอเนี่ย คุณพรีสาวบางโพนะคุณพรีนะ
สาวบางโพ
เตรียมตัวเต้นนะคุณพรี มา ดนตรีมาไหม คิ้วโกหน้าคมมาผมนั่งต้องตาโหโหสาวบางโพนั้นโคตร ยิ้มมีเสน่ห์แก้เกินบอกข้ามทางใครก็ได้สวยไปทุกที รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งได้มาเห็นยังสาวบางโพ ทั้งสะโพกแม่เอ้ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ คิ้วโกหน้าคมมาผมนั่งต้องตาโหโหสาวบางโพนั้นโคตร ยิ้มมีเสน่ห์แก้เกินมองข้ามทางใครก็ได้สวยไปทุกที รูปทรงสง่าและหน้าตางามยิ่งได้มาเห็นยังสาวบางโพ เอาทั้งสะโพกแม่เอ้ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ เอวอยู่ไหนสาวๆค่ะ
คิ้วโก้หน้ากลมผมงามเจ้าตาโอ้โหสาว โอ้โหนี่โกงจริง ยิ่งมีเสน่ห์เก๊เกินบอกกามซ้ำเก๊ก็ได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตากำยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเพียงสาวบางโพ ที่สุด คือคนสะท้อนอกแม่เอ้ย มาเลยเลยมาสายบางโพโอ้โหเอวสุดยอดมาก สาวบางโพนั่นโก้จริง สาวบางโพเอาเรื่องหรอก สาวบางโพนั่นโก้จริง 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 สาวบางโพนั่นโก้จริงเจ๊ โอ้โห โยกย้ายครับผมโยกย้าย
ขอบคุณค่ะ ฮะ ฮะ ผู้เบาให้ดอกไม้ขึ้นอยู่ไก่แต่น้องสิเอาจังไหนน้องผู้เบาน้องอยากมาไก่ๆแน่ ครับยังไม่เหนื่อยส่งเสียงได้ไหมคะ โอเคที่รักค่ะเดี๋ยวเราอยู่กันยาวๆนะคะยังไม่มีใครรีบกลับบ้านใช่ไหมคะ ยังเนาะยังเนาะเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งได้ไหมอย่าเพิ่งกลับนะหนูอยากได้นี่ยังไม่ได้ร้องให้เลยนะเดี๋ยวลงไปเปลี่ยนชุดแล้วจะขึ้นมาจัดให้นะที่รักนะโอเคไหม
รอก่อนรอก่อนนะ
โอเคเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวฝากสนุกกับพี่แนนสักช่วงเดี๋ยวพบกับลำไยช่วงต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงคนยังไม่เหนื่อยนะครับผม เดี๋ยวรอน้องลำไยแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะในช่วงนี้แล้วกันนะครับ คนโสดชูมือขึ้นมา ถ้ามี time machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอจะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้